สวัสดีค่ะอาจารย์และก็น้องๆที่น่ารักทุกท่านนะคะวันนี้ก็มีความยินดีเป็นอย่างมากเลยนะคะที่จะได้มาแนะนำหลักสูตรนวัตกรรมอาหารและการจัดการซึ่งเป็นหลักสูตรบูรณาการของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังวิทยาเขตชุมพรให้กับน้องๆและอาจารย์ทุกท่านนะคะ ค่ะสำหรับหลักสูตรนี้นะคะเราก็จะเป็นการเรียนเรื่องของ การ นวัตกรรมเรื่องของการผลิตอาหารนะคะก็คือดังนั้นเราจะใช้ศาสตร์ในเรื่องของการนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาใช้ในการเรียนการสอนนะคะน้องๆอย่าเพิ่งตกใจนะคะว่ามันจะเรียนยากหรือเปล่านะคะเราจะเน้นนะคะเฉพาะศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการผลิตอาหารและเครื่องดื่มนะคะตรงตามหลักสูตรของเราเลยนะคะเช่นมีการคัดแยกสายพันธุ์จุลินทรีย์ที่เกี่ยวข้องในกระบวนการผลิตอาหารนะคะและเราก็จะมีการเรียนเรื่องของบริหารธุรกิจและการจัดการเพื่อเรียนรู้เรื่องของการตลาดแล้วก็ช่องทางการขายทำให้ น้องๆที่เรียนสาขานี้นะคะเมื่อจบไปแล้วก็สามารถมีความรู้ทั้งกระบวนการผลิตอาหารก็คือผลิตได้ขายเป็นตรงตามคอนเซ็ปต์ของ หลักสูตรเราเลยนะคะ ค่ะวิชาเด่นๆที่เราจะได้เรียนเช่นเรื่องของการแปรรูปผลิตภัณฑ์อาหารนะคะผลิตภัณฑ์อาหารต่างๆซึ่งเรามีการนำจุลินทรีย์มาใช้ในการในกระบวนการผลิตเพื่อได้อาหารแปรรูปที่มีคุณค่าทางโภชนาการแล้วก็เสริมในเรื่องของสุขภาพได้ด้วยนอกจากนี้มีการเรียนเรื่องของการออกแบบและการสร้างสื่อสารสนเทศสำหรับผลิตภัณฑ์อาหารเรื่องของตลาดดิจิทัลนะคะซึ่งเราก็ต้องอาศัยนะคะอาจารย์ทางด้าน บริหารธุรกิจนะคะมาช่วยเสริมความรู้ให้นักศึกษาในตรงนี้นะคะนอกจากนี้นะคะในบทปฏิบัติการเนี่ยเราก็จะมีอาจารย์ทางด้านวิศววิศวกรรมนะคะซึ่งมาสอนในเรื่องของการใช้เครื่องมือนะคะเทคโนโลยีเช่นเครื่องสเปรย์ไดในการผลิต เช่นจากผลิตอาหารที่อยู่ในรูปของอาหารผงที่น้องๆหรืออาจารย์คงได้เคยซื้อมาทานในรูปแบบที่เป็นผงแล้วมาชงดื่มนะคะซึ่งพวกนี้เราก็จะได้เรียนในในหลักสูตรนี้ด้วยนะคะรวมถึงการนำไนโตรเจนเหลวมาใช้ในการทำอาหารและไอศครีมต่างๆนะคะ นอกจากเราผลิตอาหารได้แล้วนะคะน้องๆก็จะได้เรียนเรื่องของการตรวจสอบนะคะความปลอดภัยอาหารตามเกณฑ์มาตรฐานสากลนั่นหมายความว่าอาหารที่เราผลิตนั้นก็เป็นไปตามเกณฑ์คุณภาพและความปลอดภัยของอาหารนะ ค่ะสำหรับอาชีพที่น้องๆสามารถทำได้หลังจากสำเร็จการศึกษานะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสายวิสาย ที่เป็น ข้าราชการนะเช่นนักวิชาการนักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยรวมถึงสายงานที่เป็น ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวหรือ ในในในแง่ของเป็นพนักงานฝ่ายผลิตพนักงานฝ่ายประกันคุณภาพนะคะเจ้าที่วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือ อาร์ แอนด์ ดี ในโรงงานอาหารและเครื่องดื่มต่างๆรวมถึงเป็นนักออกแบบและวิเคราะห์กระบวนการผลิตนะคะเพราะฉะนั้นน้องๆเนี่ยสามารถทำงานได้ทั้งในส่วนที่เป็น ส่วนที่เป็น ข้าราชการนะคะ พนักงานของรัฐหรือแล้วก็ส่วนที่เป็นภาคเอกชนด้วยนะคะ ในเรื่องของอาหารและก็เครื่องดื่มนะคะ สมบัติของน้องๆที่สามารถสมัครเข้าเรียนในสาขานวัตกรรมอาหารและการจัดการนะคะ ก็ของเราก็จะเปิดรับน้องๆที่เรียนมัธยมศึกษาตอนปลายทุกแผนกการเรียนนะคะ รวมถึงใครที่มีญาติพี่น้องหรือเพื่อนบ้านที่เรียนปวช หรือมีเพื่อนที่รู้จักเรียนปวชนะคะแล้วก็สนใจทางด้านนวัตกรรมอาหารและการจัดการก็แนะนำให้มาสมัครเรียนได้ เพราะว่าก็มีคุณสมบัติที่สามารถสมัครเรียนได้เช่นเดียวกันนะ ว่านะนะคะว่าสาขานวัตกรรมอาหารและการจัดการนั้นจะได้มีโอกาสต้อนรับน้องๆเข้ามาเป็นหนึ่งในสมาชิกของพวกเรานะคะ ถ้าน้องๆนะคะมีความสนใจที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากพี่ๆนะคะก็สามารถเข้าไปได้ที่ Facebook ของสาขานวัตกรรมอาหารและการจัดการ ก็จะมาพี่ๆจะมีพี่ๆทีมแอดมินคอยตอบคำถามน้องๆทุกคำถามเลยนะคะค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ